ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ในอดีต มนุษย์ดำรงชีวิตโดยใช้ใบตองในการบรรจุอาหาร ใช้หินและไม้ในการสร้างที่อยู่อาศัย ใช้ฟืนเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อน และความอบอุ่นในที่อยู่อาศัย เมื่อประชากรโลกเพิ่มขึ้น ความต้องการพลังงานจึงมีมากขึ้น มนุษย์จึงต้องหาสิ่งมาทดแทนคือปิโตรเคมีหรือก๊าซธรรมชาติ มีจำนวนมากมายนับหมื่นๆชนิด โดยมนุษย์ได้นำเข้ามาแปรเปลี่ยน เพื่อใช้ในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค ระบบคมนาคม สิ่งอำนวยความสะดวกจนอาจกล่าวได้ว่าปิโตรเคมี หรือสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอย่างปฏิเสธมิได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ทำไมเราไม่มาทำความรู้จักที่มาที่ไปของเพื่อนผู้วิเศษที่ชื่อว่าปิโตรเคมีกันหน่อยล่ะ ถึงตรงนี้เรามาคุยถึงแหล่งที่มากันก่อนเลยว่าปิโตรเคมีนำมาจากที่ไหนโดยหลักๆ แหล่งวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตโดยจะเป็นการขุดเจาะวัตถุดิบขึ้นมาจากกลางทะเล ซึ่งจะได้ของเหลวขึ้นมาคือ น้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ แต่มีข้อจำกัดด้านการจัดเก็บและการขนส่ง เนื่องจากมีสถานะเป็นก๊าซทำให้ต้นทุนค่อนข้างสูง ดังนั้นประเทศที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงาน หรือวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี จึงเป็นประเทศที่มีแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่ภายในประเทศ อันดับต่อมา น้ำมันดิบ เป็นไฮโดรคาร์บอนที่สำคัญที่สุด มีสถานะเป็นของเหลวนำมาเข้าหอกลั่นน้ำมัน เพื่อกลั่นให้เป็นวัตถุดิบประเภทต่างๆ ได้แก่ แนฟทา โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในสายการผลิตของโรงกลั่น เพื่อใช้ผลิตเป็นน้ำมันเบนซิน มีบางส่วนเท่านั้นที่ใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นสำหรับโรงงานปิโตรเคมี หลังจากได้แนฟทามาแล้ว จึงนำมาทำปฏิกิริยาทางเคมี โดยการแยกโมเลกุลแล้วจึงจะได้ออกมาเป็นเม็ดพลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ ผงซักฟอกออกมา เพื่อนำไปผลิตแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ แต่บางประเภทก็สามารถนำไปใช้ได้เลย เช่น ผงซักฟอกเป็นต้น มาถึงขั้นตอนนี้ ในการผลิตขั้นนี้จะใช้วัตถุดิบจากขั้นต้นและขั้นกลางมาใช้ผลิต เพื่อนำไปแปรรูปได้แก่ พลาสติก ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น พลาสติกที่ใช้งานทั่วไป พลาสติกที่ใช้ในงานวิศวกรรม เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า กลุ่มเส้นใยสังเคราะห์ เป็นเส้นใยที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อทดแทนเส้นใยจากธรรมชาติ เช่น ฝ้าย ขนสัตว์ ป่าน ปอ กลุ่มยางสังเคราะห์ เป็นวัตถุที่สังเคราะห์ขึ้นเพื่อทดแทนยางจากธรรมชาติ ซึ่งมีคุณสมบัติคงทนต่อการใช้งาน กลุ่มสารเคมีเคลือบผิว และผลิตภัณฑ์กาว เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเพื่อใช้สำหรับเคลือบผิววัตถุให้แข็งแรงคงทนสวยงาม ลองมาดูเรื่องของการส่งออกกันบ้าง สำหรับประเทศไทยมีอัตราการส่งออกผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีมากเป็นอันดับต้นๆของอาเซียน โดยผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีขั้นต้นจะส่งออกมากเป็นอันดับหนึ่ง และแนวโน้มว่าการส่งออกของไทยจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นอุตสาหกรรมการส่งออกอันดับต้นๆของประเทศ สำหรับสถานภาพของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในปัจจุบัน นับตั้งแต่มีการขุดพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นจำนวนมาก มีจำนวนโรงงานทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า โรงงาน ซึ่งในแต่ละโรงงานจะมีความสามารถและกำลังการผลิตที่แตกต่างกัน สุดท้ายนี้เรามาทราบถึงแนวทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ที่จะมีมูลค่าในการบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้น และเพื่อสร้างสมดุลของการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยจะแบ่งออกได้เป็น สี่ ยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มความเข้มแข็งให้ฐานการผลิตปิโตรเคมี ด้วยการสร้างความสมดุลของการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่การพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมี มีการผลักดันการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ และพัฒนาระบบการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน และสาธารณูปโภคพื้นฐาน สอง เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ตลาดในประเทศ โดยการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปพลาสติก เชื่อมโยงและสนับสนุนอุตสาหกรรมแปรรูปพลาสติก สาม ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาการลงทุนทางด้านเทคโนโลยี และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สี่ สนับสนุนการขยายตัวทางการค้า และการลงทุนในต่างประเทศ โดยการสร้างการขยายตัวด้านการค้า และจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการค้า และการลงทุนในต่างประเทศ ตั้งเป็นศูนย์กลางการฝึกอบรม เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคม โดยทั้งสี่ยุทธศาสตร์ที่กล่าวมา ได้รับการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพ